อยากไปโรงเรียน คุณจะทำยังไงดี วิธีสำหรับผมนะครับ คือการบอกว่า แม่ผมเป็นไข้ ผมเป็นไข้ ผมบ่อยากไปโรงเรียน นี่คือวิธีของผมนะ เสียงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย สำหรับผมนะ ผมไม่อยากไปโรงเรียน มาต้องไปหาพ่อใช่ไหม อันนี้พอรู้นะ อ่านไม่ออก ภาษาไทย มีแต่สเปน ภาษาไทยก็ได้นะ อ่ะ ว่าไงสวัสดีพ่อ เออ ผมเป็นไรอ่ะ ผมบ่อยากไปโรงเรียน นี่แค่เดานะ อยู่บ้านได้บอ ดูก่อนว่าเองเป็นไร ขอตรวจหน่อย เป็นยังไงบ้าง สามสิบหกจุดห้าสิบองศา ก็ไม่เป็นไรนะ ไป ไปแต่งตัว อุ้ยฉันต้องทำยังไงก็ได้ตัวร้อน ปิดไฟ ยังไงวะ อืม อ๋อ อันนี้ปิดไม่ได้ มีโทรศัพท์ ปิดไม่ได้ เดิน เดินหา เดินหาก่อนนะครับ มันมีไฟอยู่ตรงนี้ มันก็ต้องมีไฟอยู่ตรงนี้ อันนี้ต้องควรเปิดได้ แต่มันเปิดไม่ได้ เป็นไร อืม เปิดไม่ได้ เนี่ย หนังสือ สือเน่าๆ อืม ไฟผมเปิดแล้ว ยังไงดิ มานั่งขี้ เอาอะไร อ้าว นี่ เปิด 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 เดี๋ยวไม่ ไม่ ไม่ ไม่เอา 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 ทำไมมันไม่เปิดให้ผมอ่ะ อ๋อ เออ อ่ะ ไปหาพ่อมา โอ้ผมป่วย ตรวจให้ผมอีกรอบแล้ว โอเค ตรวจดิ ครับ สิบเจ็ดองศา ก็ดีนะ ไม่เป็นไร อุ้ย ฉันต้องทำยังไงได้ตัวร้อน เปิดไฟ แล้วก็เปิดไฟ ปิดประตูด้วย เปิดไฟ เปิดไฟ อืม ไม่ใช่ ใช่ ยังไง อ๋อเนี่ย เปิดไฟ เปิดไฟ อันหนึ่ง เออ ไหนอ่ะ พยายามมองหานะครับ ผมไม่ได้เล่นมาก่อนนะ ผมเพิ่งมาเล่น ผมก็งง นี่ปะ อ่า นี่ไง ไปหาพ่อคุณพ่อ ผมป่วย แบบ เจ็ดจุดสิบ หายใจ กินข้าวเช้า ดูเดี๋ยวมลพิษ ความร้อนในบ้าน ดูแดงๆนะ เอาแก้วเติมโกโก้ เข้าไมโครเวฟ ไอเออตรงนี้เนี่ย อ๋อ ตรงนี้อาบน้ำ ง่ายๆเปิดน้ำร้อน สบาย บอยสององศาเซลเซียส กินโกโก้ร้อน งำ ก็ไปหาพ่อว่าตัวเองป่วย ป่วยจริงเปล่าไม่รู้ คุย เกลียดอ่านนะครับ เลย เจ็บข้าม ต่อไปก็ไป ไปแต่งตัว อันนี้ให้เดานะ เพราะผมเคยเห็นจากคลิปคนอื่นมา เขาก็เป็นอย่างเงี้ย มาตรวจ สี่สิบองศา ตรงนี้ผมจะพาให้ฟัง เฮ้ย ฉันต้องทำให้ตัวเองร้อนให้ได้ ไม่งั้น ก็ไม่ได้ ฉันก็ต้องไปโรงเรียนสุดน่าเบื่อ แล้วต้องทำการบ้านน่าเบื่อ ฉันก็ไม่ได้เล่นโรบล็อกเลยดิ ต้องทำไงก็ได้ให้ตัวร้อน ไปปิดหน้าต่างทุกด้าน โอเค ตรงนี้ไม่มีหน้าต่าง ปิด ปิด แล้วก็ปิด ปิด เออ นี่หน้าต่างบอก ฮีตเตอร์ ตรงนี้เปิดแล้วนะเปิดฮีตเตอร์ มีฮีตเตอร์ตรงนี้อัน เปิด แล้วก็ไปบอกพ่อว่าผมตัวร้อนครับ พ่อให้บอก คือ อุ้ยอะ ต้องไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ย บอกว่าปกติ มั่วเปล่า เป็นขนาดนี้มันบ้าแล้ว ให้หยุดแล้วมั้ง อืม เปิดเตาแก๊ส เออ อืม เข้าห้องน้ำล้างหน้าด้วยน้ำ น้ำร้อน เปิด ก๊อกน้ำด้วยน้ำร้อน บวกหนึ่งองศาเซลเซียสบวกหนึ่งองศาเซลเซียส เออ แล้วก็ตรงนี้ มั้ง ใช่ปะใช่ เตรียมเลยเตรียมเลย อ่า บอกพ่อว่าตัวเองโคตรป่วย วัดอุณหภูมิ ห้าสิบสององศา โอ้โห โรงพยาบาลแล้วมั้ง มันฝ่ายฝ่ายพ่อหมายเชี่ย ปัญญา ปัญญาดีอยู่นะ อืม เอาการบ้านไปเผา เออ เหมือนมีการทำการบ้านอะดูดิ การบ้านมันโอ้โหทำหน้าทำหน้าดูดูดู อ่ะ แล้วก็เผา แล้วไปหาพ่อ อุณหภูมิ ร้อยเจ็ดองศา แล้วก็ โอ้โห เริ่มแดงแล้วเนี่ย นี่อะไร คืออะไร ไม่รู้ เอา เอาส้อม ไปยัดในตรงนี้ มันบอกว่าอย่าทำที่บ้าน โอ้ ก็ไม่ควรทำที่บ้านจริงนะ ไม่งั้นจะเป็นแบบ นะคุยกับพ่อ หกสิบเจ็ดองศาโว้ เผารถ นะไปเผา อาน้ำมัน แล้วก็ ตกใส่ เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้ว ร้อน อ้าวค้างอ่ะได้ละ จะไปบอกพ่อตัวเองป่วย แล้วอย่างนี้เผา เผารถแล้วไปไหนยังไงเนี่ยซื้อรถไหนเหรอ โกดิ เผาเผาต้นไม้ อะ ยังไง อืม อย่างนี้ปะ นี่ไง อร่อยอ่ะทำไร ยื่นมือออกไปเอาต่อยเอาเอาไหม้หมดเลย เอ้า ไหม้เลย ไปหาพ่อตัวเองโคตรป่วย นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดองศา ฮะ เทลาวาลงในสระว่ายน้ำ เอาจริงดิ อ่ะ ตอนแรกมันมีน้ำอยู่ไม่ใช่ ได้โปรดเทพเจ้าแห่งเพลิงช่วยส่งลาวาลงมา ในสระว่ายน้ำนี้เถิด สุบ ท่านช่วย เสกลาวาลงมาใน อะไร เสกลาวาลงในสระว่ายน้ำนี้เถิด ร้องโอเค ใส่ มาแล้ว โอเคบาย อ้าว อ๋อ ตายง่ายจังวะ อู้ แปดร้อยยี่สิบองศา เยอะนะ อย่างนี้ โลกแตกแล้วนะมั้ง มาคุยกับพ่อ วูหนึ่งพันองศา แอมฟาดไฟ ไม่อะไร ไปหาทีวีแล้วทีวีช่วยอะไรได้ พัดลมระบายอากาศไม่ใช่ น้ำแข็งไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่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  เอ๊ะอันนี้ สามสองหนึ่งสี่ห้า สามสองหนึ่งสี่ห้าหก เรียกมังกรมาเผาบ้าน มา โทรหา เออ อืมอืม วัวมันร้องยังไงเนี่ยร้องโม่โม่ โอ้มีคนเรียก มา บินมา บินมาแล้วไง โอเค แล้วก็ อะไรเอาเผาบ้านเอา เอาเอาเอาวาร์ปได้ วาร์ปเผาบ้านเอา โอเคเสร็จงานจบ ไปแม่หนังสือเราไป โอ้โหบัวสองพันองศาโหบ้านไหม้แล้ว ตรวจอุณหภูมิ โอ้สามพันองศา ไม่เป็นไร บ้าเปล่า มาต่อ ฮะ ดึงพระอาทิตย์ลงมา โอเค ไหนว่าพระอาทิตย์นี่ไง เขาให้ดึงจากข้างหลังใช่ไหม อืม อุ้ยลาวา ให้เดินไปตรงนั้นแน่เลย ผมเดินไปก่อน อืม ตรงนี้มั้ง ตรงนี้อะไร จะเชือกดึงพระอาทิตย์ลงมา ยังไม่มีเชือกเลย จะเอาเชือกจากไหน อ๋อ เนี่ย นี่ผมต้องทำ เพราะอะไรอย่างนี้ ผมต้องทำ ผมต้องทำ เพื่อ จะ ไม่ ไป โรงเรียน ผมไม่อยากไปโรงเรียน โอ้ โลกระเบิดตา ไม่จริงหรอก โอ้ ห้าพันห้าร้อยองศา โอ้ อ๋อนี่ผม หัวยาง ตรวจ แปดพันองศา เออดูเหมือนว่า เองจะต้องนอนอยู่บ้านนะ งั้นก็วันนี้ก็อยู่บ้านไปก่อนกัน อ๋อโอเคก็ใช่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  กูดเอนดิ้ง โลกระเบิด ได้แบต ฉันบ่ได้เป็นไปโรงเรียน ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โคตรดีเลย เป็นคลิปเดียว เป็นคลิปที่ผมทำนานครั้งแรกเลยเนี่ย โอเค ตอนนั้นผมขอโทษที่ไม่ได้ลงเพราะ ไป ติดธุระ แค่นั้นแหละ จบบาย